แคมป์เนี้ยเป็นแคมป์เปิดใหม่ไม่นานมานี้เราก็เลยอยากจะไปลองบรรยากาศแล้วก็อยู่บนภูเขากับอากาศเย็นๆแบบนี้
อ่าฮะ โห
เย็นนะไม่ว่าหรอกเรานอนห่มผ้าได้เนอะ
เลี้ยวขวาเข้า
แต่
ใช่
สู่ถนนหมายเลข 2273
ตอนกินข้าวอะไรอย่างเงี้ย
อย่าเพิ่งกลัวอย่าเพิ่งกลัว มันอาจจะไม่เลวร้ายที่เราคิด
<laughs> ดูลมดิเห็นปะ
โอ้โห ที่นี่ลมแจ๋วเลย
ไอ้ที่เราลุ้นน่ะมีจริงๆนี่จากตรงนี้ไปด้านนู้นนะคะ ก็จะเป็นห้องน้ำ มาตามนัดเลยเนาะ
ทำไมอะ
5 ทุ่มไง ลมจะแรง
ลมแรงมากข้างล่างโอ้โหปืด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 
เอาละค่ะวันนี้นะคะโอ้โหเห็นบรรยากาศนึกว่าเราอยู่ด่านเอ้ยไม่ใช่
ก็อยู่ด่านช้าง
<laughs> เราอยู่ด่านช้าง
นั่นน่ะสิ
คิดว่าเราจะพามาค้างกันที่ด่านช้างใช่ไหม
ไม่ใช
ไม่ใช่่
วันนี้มาเปิดที่นี่เพราะว่ามาต้อนรับลมหนาวแรกของปีครับ
ใช
ปีนี้ลม่หนาวมาช้ามากปลายเดือนน่ะปลายเดือนธันวาคิดดูดิกว่าจะเย็นกว่าจะหนาวแต่วันนี้เมื่อคืนอยู่ที่นี่อากาศเย็นสบายมากเลย
ใช่นอกจากมาต้อนรับลมหนาวแล้วเราก็มาต้อนรับลูกค้าด้วย
ฮะ ครับ ใช่ด่านช้างของเราอยู่ที่ไหนนะสุพรรณบุรีนะ
เขื่อนกระเสียวค่ะ
ครับใครว่างๆก็แวะมาได้
ใช่แล้ว
แต่สำหรับทริปนี้ EP นี้เดี๋ยวเราจะพาไปที่มวกเหล็ก
อืม
ทริปนี้เราจะยาวๆไปทางอีสาน นะมันจะมีหลายที่เลย
แหม พูดเหมือนไปลึก <laughs> เปล่า
ยาวๆคือแบบยาวตามที่เรามีเวลาไงคือช่วงที่ผ่านมาต้องยอมรับเลยว่าทำงานเยอะ คนมีคอนเสิร์ตเยอะมันก็เลยไม่ค่อยได้ออกทริปกันเท่าไหร่
ไม่ได้ค่อยได้ออกทริป
ใช่ฮะตอนนี้ได้โอกาสแล้วปลายปีเที่ยวหน่อยแต่ไม่รู้ได้กี่ EP เนาะ
ใช่เพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวเราจะมุ่งหน้าไปแถวโซนอีสาน
ครับ ใช่
นะคะที่แรกที่เราจะไปก็คือ
มวกเหล็ก
แคมป์เนี้ยเป็นแคมป์เปิดใหม่ไม่นานมานี้เราก็เลยอยากจะไปลองบรรยากาศแล้วก็อยู่บนภูเขากับอากาศเย็นๆแบบนี้ชื่อว่า
อ่าฮะ โอ้โหหนาวแรกของปีด้วยชื่อว่าไร่ยายแย้มเฮ้ยไม่ใช่อันนั้นมัน
น้ำมังการ
ไร่อะไรวะ <laughs> ไร่นายพราน
บอกไป 3-4 รอบก็ยังคงจำไม่ได้เหมือนเดิม แคมป์นายพรานค่ะ
แคมป์นายพรานครับ
แคมป์นายพรานค่ะแต่บรรยากาศจะเป็นยังไง
จ้า
เดี๋ยวเราจะต้องเก็บภาพมาฝากแน่นอนแต่ตอนนี้เนี่ยขอไปส่งลูกค้าก่อนให้เดินทางกลับบ้านโดยสวัสดิภาพและเดี๋ยวเราก็จะออกเดินทางกันเช่นกันจ้า
ครับผม จ้า ครับผม
จะบอกคุณผู้ชมว่าตั้งแต่ออกจากด่านช้าง Yes Camp มานะคะ จนมาถึงใกล้ถึงแคมป์นายพรานแล้ว ตลอดทางมา 3 ชั่วโมงครึ่งอ่ะ ไม่มีแดดเลยอ่ะ
วันนี้เป็นวันชิล
สิ่งที่สังเกตเห็นคือมีลม และตอนนี้ก็กำลังลุ้นว่าที่แคมป์นายพราน
ใช่
<laughs> มันอยู่บนเขา และถ้ามันมีลม เราจะอยู่กันยังไง เย็นนะไม่ว่าหรอกเรานอนห่มผ้าได้เนอะ
เลี้ยวขวาเข้า
แต่
ใช่
สู่ถนนหมายเลข 2273
ตอนกินข้าวอะไรอย่างเงี้ย
อย่าเพิ่งกลัวอย่าเพิ่งกลัว มันอาจจะไม่เลวร้ายที่เราคิด
<laughs> แต่มันแบบอึมครึมเหมือนฝนจะตกมาตลอดทางเลยนะ แต่มันไม่ใช่ฝนไง มันคือความเป็นเมฆหมดเลยอะ
มัน ขนาดในรถเนี่ยไหมตอนนี้ยังปรับแอร์ให้แบบมันอยู่ในแบบเบาๆที่สุดเลยอ่ะอุ้ยพูดแบบนี้เขาก็รู้หมดเลยว่าแอร์เราไม่ใช่ดิจิตอล โอ้โห ยังเป็นอนาล็อก
ดิจิตอลก็ปรับเบาได้แหมเธอโป๊ะอีกแล้วเนี่ย
อ๋อ อ๋ออันนี้มันเป็นอนาล็อกไง
โป๊ะเองเลยเนี่ย เนี่ยใกล้ถึงแล้วนะคะ อีกประมาณสัก 15 กิโลจริงๆแล้วจากถนนใหญ่มันมีทางเข้าได้หลายทางนะคะ ดูจาก GPS ถึงพอกันก็เลยเดาสุ่มๆมาว่าลองเข้าทางนี้ดู แต่ทางแคมป์เขาบอกว่ารถเล็กรถอะไรสามารถเข้าได้สบายค่ะ ก็เลย ชิลๆ คือเขาก็จะมาตัดเข้าเส้นนี้ซึ่ง
อีก 500 เมตร เลี้ยวซ้ายเข้าสู่ถนนหมายเลข 2224
ถ้ามาเส้นนี้ได้แล้วก็ขับสบายแล้วป่ะ
ไม่เคยให้กำลังใจกันเลยพอผิดพลาดมาเนี่ยโอ้คอยทับถมตลอด
เจอลูกลังเข้าไปแป๊บหนึ่ง หนีทางแคบไง ไปเจอทางแคบกว่า
เออนี่แหละชีวิตของเรา คิดว่ามันดีแล้วไปถึงปุ๊บอ้าว ไม่ดีนี่หว่า
อ้าวสรุปว่าเป็นทางเข้าทางเดียวกับไร่ภูนับดาวนะคะ
ขับต่อไปอีก1 กิโลเมตร
<laughs> คนจองก็ไม่ได้ดูอะไรเลย รู้แค่ว่าอยู่มวกเหล็ก เอ้ยไม่แน่นะแถวนี้อากาศดี
โอ้โห
เข้าได้ไหมก่อน
จุดหมายของคุณอยู่ทาง
มีที่กั้นแบบนี้
ไม่กลัวมันจะ
ซ้าย
ลมมันจะพัดลงมาปะ
เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวเขาลงไปดูให้ก่อนนะคะ ดูสิ กลัวมันมาตีรถ อุ้ย เดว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 อยู่นี่ จะประมาณนี้นะคะ มาก็โล่งๆเลยอะ
ดีนะไม่มีแดดวันนี้
ใช่ เรามาแบบวันดีอะ ดูลมดิเห็นปะ
โอ้โห ที่นี่ลมแจ๋วเลย
แจ๋วจริงๆใช่ไหม
นั่นน่ะสิ
ตรงไหนล่ะที่เราจะจอด อ๋อ น่าจะลงลานนี้แหละ
ไหน
ข้างหน้านี้ปะ พี่ที่เขามาพักเมื่อคืน เขาบอกแล้วนะ อากาศเย็นนะครับที่เนี่ย สำคัญคือมีลมด้วยเห็นไหมบอกแล้ว ไอ้ที่เราลุ้นน่ะ มีจริงๆ นี่จากตรงนี้ไปด้านนู้นนะคะ ก็จะเป็นห้องน้ำ ข้างหลังเขาก็จะ
เหรอกลางคืนอากาศเป็นไงมั่ง
ปลูกดอกไม้เล็กๆน้อยๆให้สดชื่นสดชื่นหน่อย สรุปว่าเราเลือกจอดตรงนี้นะคะ คือจริงๆแล้วเนี่ยตรงนี้เป็นลานจอดรถ สำหรับให้คนที่มากางเต็นท์เขาเอาของลงนะคะ แล้วก็จุดจอดอ่ะจริงๆอ่ะจะมีจำกัดอยู่แค่ตรงนี้ ด้านนี้เห็นไหมคะ เนี่ยจุดจอดอยู่ตรงนั้น แต่ว่าวันนี้ไม่มีคาแคมป์เราก็เลยสามารถจอดตรงลานจอดรถได้ ก็จะได้วิวสวย แบบนี้ ลานเขาจะมี2ชั้น มีด้านล่างนี้ด้วย เนี่ยคุณผู้ชมคะ จากลานด้านล่างลงมาค่ะ มันจะค่อนข้างใกล้ชิดกับแบบวิวลงมาอีกนิดนึง สวยทีเดียวแหละ แต่ว่าจริงๆแล้วหญิงมองว่าตรงเนี้ยเขายังมีพื้นที่เหลือในการแบบปรับปรุงลานให้สวยขึ้นอ่ะ เนี่ยเห็นป่ะลานด้านล่างมันเป็นทางชันๆอย่างเงี้ย กางเต็นท์ไม่ได้อยู่แล้ว แต่ถ้าแบบ ในอนาคตเนาะ ปลูกเป็นดอกไม้สวยๆ แล้วเขาก็ยังมีพื้นที่เหลืออีกนิดนึงอะตรงนั้นอะ เนี่ยค่ะ อาจจะกางเต็นท์ได้อีกนิดหน่อยด้วย วิวเขาดีนะ อากาศก็ดีด้วยค่ะที่เนี่ย
ก็งั้น แค่ลมเย็น อากาศเย็นไม่มีแดด โล่งๆไม่มีคน แค่นั้นเอง
ใดๆคือมีลมอ่ะคุณผู้ชม
ใดๆคือมีลม
คือตอนนี้อุณหภูมิคือ 23 องศาณเวลา 5 โมงเย็น
ใช่
แต่มีลม มันก็เลยแบบ เย็นหนักเข้าไปอีกอ่ะ
เขาบอกว่าช่วงนี้เนี่ยมันจะเป็นช่วงที่แบบลมหนาวมันมานะ มันก็จะแบบ จะเยือกจะเยือกหน่อย กลางคืนเขาบอกประมาณ16องศาและมีลมแรง
กลางคืนลมแรงมาก
อื
เฮ
มแต่ไม่เป็นไรเรามีรถบังลมอยู่
้ย ตอนแรกอ่ะเราเข้าใจว่าหน้าร้อนมันคงจะร้อนมากเนอะเพราะว่าแบบแดดมันคงจะแบบแรงอ่ะที่เนี่ยแต่เมื่อกี้ลองถามพี่เขาเขาบอกว่าหน้าร้อนอ่ะอากาศดีมันจะมีช่วงที่แบบร้อนเลยอ่ะอยู่ที่ประมาณช่วงเที่ยงถึงบ่าย
อืม ใช่ อืม
3 โมง
อือฮึ
พอหลังบ่าย 3 โมงไปแล้วแดดก็จะเริ่มแบบ อ่อนลงแล้วอากาศก็จะเย็นแล้ว
ใช่ เขาบอกอุณหภูมิกลางคืนประมาณ24องศาเขาบอกเขาชอบแบบนั้นมากกว่า
เขาบอกเขาชอบหน้าร้อน
แต่เราชอบแบบนี้มากกว่า
เพราะนานๆเราจะเจอสักที
เพราะว่า ใช่เพราะที่กรุงเทพไม่มีแบบนี้ฮะ นะ
เฮ้ย ก็จับพลัดจับผลูช่วงที่กรมอุตุเขาแม่นๆก็เย็นอยู่นะกรุงเทพอะ
นะ
<laughs> แต่มันจะนานๆทีมากเลยอะ
ไปถ่ายรอบๆดูยัง เอา
กล้าถามทำไมตัวเองไม่ไปถ่ายให้เขาถ่ายตลอดเลย
เอาหน้าที่คุณเป็นตากล้อง
ตอนนี้เรากำลังรอเพื่อนอยู่นะคะ รอเพราะอะไร รอเพราะไม่มีอะไรกิน <laughs> แต่ว่าที่นี่เขามีหมูกระทะนะ
อือฮึ
สั่งได้มีหมูกระทะ ตอนแรกเราก็จะฝากท้องไว้ที่หมูกระทะแหละ
จ้ะ
แต่พอเพื่อนจะมาเราก็รู้สึกว่าโอ้เรามีความหวังมากขึ้น <laughs> รอก่อนรออีกแป๊บหนึ่งเดี๋ยวสั่งหมูกระทะด้วย วันนี้เมฆเยอะนะคะ เราเลยไม่ได้เห็นพระอาทิตย์ตกดิน พระอาทิตย์ตกดินข้างหน้าคงสวยดี ในที่สุดเพื่อนเราก็ตามมานะคะ ชมวิวเหรอคะ นี่ ตอนกลางคืนแสงไฟมันจะเยอะหน่อย นี่ ชิลดี สวยงามไหมจ๊ะ หายป่วยยังจ๊ะ มืดตึบเลยไม่เห็นแสงเลยลูก
นี่คือการ อบอุ่นร่างกายที่ดีที่สุด ทำให้ตัวเองหนักและเหนื่อย แล้วก็จะอุ่น
อ้าวนึกว่ากอดลูกแล้วอุ่น
โอ้โหตัวมันหนักมากอะ
เฮ้ย นี่ วันนี้นะคะ เราสั่งหมูกระทะมาเพราะสิ่งนี้ค่ะ คุณผู้ชมจำได้ป่ะมีอยู่EP หนึ่งอะหญิงเคยรีวิวซี่โครงอะซี่โครงเทวดาอะไรสักอย่างอะอันนั้นอะหญิงกินแล้วมันอร่อยใช่ไหม หญิงก็เลยสั่งอันนี้มาอีกเพราะเป็นเจ้าเดียวกันเขาทำมาเพิ่มเป็นน้ำจิ้มสุกี้ชื่อว่า สวนปันสุขณบ้านไร่นี่ เบอร์โทร 0909302312 อุ้ยยังอ่านได้
โอ้โหยาวยาว
<laughs> คือเจ้าของเดียวกับ
ความ
ซี่โครงเทวดา
อืม
และครั้งที่แล้วว่า คนไปซื้อทานแล้วบอกว่ามันอร่อยมาก เราก็เลยรู้สึกว่าร้านนี้ของเขาต้องเด็ด
อืม ชื่อก็ยาวความอร่อยคงจะยาวเหมือนกัน
<laughs> เพราะฉะนั้นเราจะชิม น้ำจิ้มสุกี้เอามาทำเป็นน้ำจิ้มหมูกระทะก็ได้ น้ำจิ้มชาบูก็ได้รสชาติไทยๆกินกันได้หลายเมนู ไม่ รสชาติดี จะติดหวานนิดๆแต่เข้มข้น อร่อย เข้มข้นเลย
ดับไม่ขาดครับ
อร่อย คือหลายคนอะเคยเจอแบบเดียวกับหญิงมาไม่รู้ หมูกระทะสั่งมาวัตถุดิบดี แต่น้ำจิ้มไม่รอด <laughs> วิธีนี้ดีสุดพกมาจากบ้าน ขึ้นมาทำอะไรคะ
หนาว
มาตามนัดเลยเนาะ
ทำไมอะ
5 ทุ่มไง ลมจะแรง
ลมแรงมากข้างล่างโอ้โหปืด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 
รถสั่นเลยอ่ะ
จริงเหรอ
ใช่จ้า
ใช้ได้ใช้ได้ที่นี่ลมแรงมาก
อย่างที่เขาบอกอะตอนกลางคืนจะลมแรงแล้วเมื่อกี้เราก็ดูแบบพยากรณ์อะเนาะ
อืม
ว่า5 ทุ่มลมมันจะแรงมากอะไรเงี้ยเออจริงด้วย
ใช่
แล้วเราก็หนีขึ้นมาบนรถ
ใครที่มากางเต็นท์ก็สมอเตรียมดีๆนะจ๊ะ
ใจหายแวบเลยอะใครที่มากางเต็นท์ก็ สมอง <laughs> เตรียมมาดี
สมอ
โอเค
อืม เอาเว้ย
คุณเขาบอกว่ารู้งี้ขึ้นมาตั้งนานละ <laughs> รถมันอุ่นกว่าเยอะ
แบตลิเธียม
อืม
เวลาตัดปุ๊บ
ยังร้อยอยู่เลย
เออร้อยอยู่ไง
เออ เมื่อกี้มึงเสียบปุ๊บเป็นไงล่ะ
ตัดหมดเลย
เออไฟตัดหมด
ไฟตัดหมดเลย
อืม
<laughs> คืออันเนี้ยเขาพอชาร์จที่จะเลี้ยงอุปกรณ์แต่ไม่ได้ชาร์จแบบ
อุ่นมาลูกน้ำ
ให้แบบใช่ไหม
ใช่ ใช่ พอใช้แบบ
ชื่นใจ
แบตใหญ่ๆอ่ะพอเสียบปุ๊บไฟปุ๊บเหมือนมันกินไฟเยอะ
อือฮึ ว่ารถเรามันใหญ่
ใช่
แต่
ไม่ใช่รถเรารถมัน
<laughs> ไม่กฎที่นี่เขาบอกอยู่แล้วเบื้องต้นก็คือแบบอุปกรณ์ไฟฟ้าพวกกระทะไฟฟ้าอะไรเงี้ยเขาก็ไม่ให้ใช้อยู่แล้ว
อื
เขาก็รู้แหละว่า
ม
อืม
กำลังไฟไม่พอ
แล้วคืนพรุ่งนี้อ่ะ
ลุ้น
เอาเลยแบตลิเธียม100%
คืนนี้ก็เปิดกระจกนอนแล้วกัน
ร้อยอยู่ร้อยอยู่
กลับขึ้นรถมาแล้วนะคะ มีเด็กนั่งรอที่รถนะคะ คนนี้อาบน้ำแล้วค่ะ อากาศเย็นไหมลูก เดี๋ยวเราจะนอนกันแล้วนะ Say good night ค่ะ Good night. รถโยกเลยจ้ะลมแรงมาก และหลังจากที่เขารู้ตัวว่าไม่สามารถทำอาหารเช้าให้กินได้ ก็ไม่มีใครยอมตื่นเลยจ้ะ Don't care ค่ะ ข้าวไม่กินก็ได้ นอนต่อเอาละค่ะสำหรับ EP นี้นะคะขาดตกบกพร่องเรื่องภาพต้องขออภัยด้วยนะคะ
ครับ
หลังจากเราไม่ได้ใช้กล้องมาพักนึง
อะฮะ
มันปรับค่าอะไรไม่รู้งงไปหมดเลยอ่ะก็จะแบบเดี๋ยวคับเฟรมมั่ง เดี๋ยวจะอะไรนู่นนี่มันก็ขออภัยนะคะ
อะฮะ ครับ
ก็สำหรับที่นี่นะคะ แคมป์นายพราน
ใช่มวกเหล็ก
อากาศดี
ใช่
ลมแรง
ที่นี่เนี่ยเขาบอกแรงไม่แพ้ทางเขายายเที่ยงเลยนะ
ใช่แล้ว
ดูดิกลางวันยังแบบโอ้โฮขนาดเนี้ยกลางคืนนี่แบบลมแรงมากอะครับอืม
อ่ะก็เริ่มต้นทริปของเราด้วยอากาศดีๆแบบนี้นะคะ
ใช่
สำหรับแคมป์นายพรานนะคะ
คนละเท่าไร
ค่าบริการเนี่ยอย่างรถมอเตอร์โฮมของเราอ่ะคือถ้าปกติทั่วไปเป็นเต็นท์ก็จะอยู่ที่หัวละ250
อะฮะ
แต่ของเราอ่ะเป็นมอเตอร์โฮมก็จะเป็นคิดเป็นรถคันรถด้วยนะคะรถ1คันบวกคนขับราคา400บาท
อืม
นอกเหนือจากคนขับไปแล้วบวกเพิ่มอีกหัวละ250ก็อย่าง
ครับ
คันเรา3คนก็จะตกอยู่ที่900บาท
อะฮะครับ
นะคะแต่ว่าสำหรับเรานะขอแบบ complain นิดหน่อยละกันว่ามันแพงไปนิดเพราะสาเหตุว่าไฟมันไม่ใช้ไม่ได้กับรถเรา
ไฟไม่ค่อยพอเท่าไร
คือไฟไม่ค่อยพอแต่ว่าถามว่าโดยรวมเรื่องอากาศเรื่องวิวโอเคมากๆเลยนะคะแล้วอย่างพื้นที่อ่ะหญิงว่าด้วยความที่เขาเพิ่งเปิดใหม่อาจจะต้องอาศัยเรื่องของการจัดการหรือว่าการปรับพื้นที่อีกสักพักหนึ่งเมื่อวานก็คุยกับเขาบอกว่าเรื่องดอกไม้อะไรเงี้ย
อะฮะ อะฮะ ใช่ๆๆ
บางทีเขาก็ไม่มีความรู้ว่าควรจะปลูกดอกอะไรช่วงเวลานี้แต่เขาจะบอกว่าเดี๋ยวเขาจะปรับปรุงหรือเขาจะพัฒนาของเขาไปเรื่อยๆนะคะเป็นกำลังใจให้ก็ลองมาได้นะคะแคมป์นายพราน
อือฮึ ครับ จ้ะ ครับผม
สวยอากาศดีเดี๋ยวเราไปกันต่อแต่จะไปไหน
วันนี้หมดแล้ว ไปสิไปเที่ยวต่อสิ
ก็ขึ้นไปเรื่อยๆนะแต่ไม่รู้จะไปสุดที่ตรงไหนนะ
ลองติดตามต่อแล้วกัน EP หน้านะจ๊ะ
จ้ะ ขอบคุณเอวาสกินค่ะ
ขอบคุณ AC Power นะคร
เจัอกัน
บ
EP ต่อไปนะจ๊ะ
บ๊ายบายจ้ะ
จะกลับแล้วเชียวขอดูรถพี่เขาจนได้
อ๋อแบบ น้ำสบายฝั่งนู้นใช่ไหม